4 ประตูยกสูงเกียร์แมนนวลนะคะ เข้าใหม่สภาพนางฟ้าปี 2022 คันนี้ชุดแต่ง X Series เดิมโรงงานเครื่องยนต์ 1.9 ปี 22 ไมล์ 40,000 นะคะ ราคาอยู่ที่ 679,000 บาท ออปชั่นด้านในครบจัดเต็มฟรีดาวน์จัดเต็มผ่อน 12,000 กลางๆนะคะ รถเดิมโรงงานสภาพนางฟ้าค่ะพี่ๆชุดแต่งเดิมนะคะ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักแน่นอน พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อย่าพลาดชมรายละเอียดตัวรถในคลิปเต็ม ราคาสุดคุ้มเลขไมล์น้อย น่าใช้งานค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันเพชรยนต์ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้วค่ะพี่ๆวันนี้บอกเลยนะว่าตัวรถสวยสภาพนางฟ้าเลขไมล์น้อยนะคะชุดแต่งเดิมรอบคัน ใครที่เป็นสาวกกระบะแบรนด์หลักนะคะเกียร์ธรรมดาพี่ๆไม่ควรพลาดเจ้าคันนี้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ 1.9 X Series ค่ะ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่อง1,900นะคะพี่ๆคันนี้มาพร้อมกับเลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กว่าโลนะคะราคาดีค่ะปี 22 นะบอดี้สีขาวไม่มีร่องรอยเลยสวยมากๆนะคะ 679,000 บาทเท่านั้นรถบ้านมือเดียวนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 12,000 กลางๆ เท่านั้นเลยพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะอยากได้รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมสอบถามเรทผ่อนและก็อาชีพนะคะที่สามารถเช่าซื้อได้พี่โทรเข้ามาสอบถามได้ที่ 0918820616 นะคะหรือว่าจะเป็น Line AUN19Z นะติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะช่องทางด้านล่างหนูขึ้นให้แล้วเรียบร้อยอยากรู้เรื่องอะไรนะคะไม่ว่าจะเป็นเครดิตผู้ออกรถนะคะรายได้ผู้ซื้อตัวรถสภาพรถนะคะรูปภาพภายในเรทผ่อนและก็เรทดอกเบี้ยพี่โทรเข้ามาตามช่องทางด้านล่างได้เลย หนูมีบริการตรวจรถให้นะคะมากกว่า 274 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้างรับประกันโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมค่ะพี่ๆและที่สำคัญนะคะเรามีบริการวิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศส่งรถสไลด์ให้ได้นะคะสำหรับใครที่สนใจหาไว้ใช้งาน อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนทักมาได้ อยากผ่อนกี่งวดกี่ปีพี่ทักมาได้เลยนะคะเดี๋ยวดูให้นะคะมาดูเจ้าคันนี้กัน X Series ค่ะ 1.9 นะคะ ZX Series เดิมโรงงานนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไฟหน้าเดิมไม่มีแตกไม่มีเปลี่ยนค่ะไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ daytime running light ไฟเลี้ยวนะคะไฟตัดหมอกติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยกระจังหน้าเดิมโรงงานสเกิร์ตบอดี้ชุดแต่งมาเดิมหมดเลยพี่ๆแล้วก็ได้ในส่วนของโลโก้ Isuzu นะคะที่เป็นสีแดงมาแบบนี้พร้อมกับลิ้น2ชั้นนะคะที่เป็นสีเขาเรียกว่าสีเลือดนกเนาะสีเลือดหมูเลือดนกนะคะสภาพสวยนะไม่มีร่องรอยแตกร้าวรายงานเลยไฟหน้าเดิมทุกจุดค่ะไม่มีร่องรอยการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะสำหรับท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาสอบถามช่องทางด้านล่างได้เลยนะเหลี่ยมสันโคมบอดี้แก้มข้างมาเดิมหมดฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีรอยลักยิ้มค่ะ มีบริการตรวจรถพร้อมใบเซอร์การันตีค่ะ มั่นใจได้เลยว่ารถที่พี่ๆได้ไปใช้งานจากบริษัทเรา ไม่มีโดนย้อมแมวมาแน่นอนนะคะ สภาพสวยมากเส้นคาดนะชุดแต่งมาเดิมรอบคัน ฝากระโปรงเดิมกระจกพาร์ทเดิมโรงงานรอบคัน ตัวแม็กจะได้เป็นแม็กอันดรอยเฉพาะรุ่นค่ะ สีดำมาแบบนี้นะคะ พร้อมกับโลโก้อีซูซุที่เป็นสีแดง ตัวยางเนี่ยนะจะเป็นยางใหม่เลยนะคะพี่ๆคันนี้แม็กขอบ 18 เดิมโรงงานซีรีส์ยาง 265/60 R18 นะคะ แม็กยางเป็นยางปี 2025 นะคะพี่ๆคันนี้ก็ได้เป็นยางปี 25 ยางใหม่พร้อมใช้งานค่ะนี่ สภาพสวยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้โช้คอัพซุ้มล้อนะคะ เดิมหมดเลยไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีแตกไม่มีรั่วไม่มีซึมการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมตัวดีสเบรกเขาจะได้เป็นดีสคู่หน้านะคะเครื่องยนต์ 1.9 ค่ะพี่ๆบอกเลยว่า D-Max รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆแล้วนะคะ ในประเทศของเราเนาะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถมาเดิมค่ะ ข้างนะคะแผงประตูไม่มีร่องรอยลักยิ้มนะคะ สภาพกริบๆเดิมๆกระจกพาร์ทเดิมโรงงานค่ะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาในตัวและเรียบร้อยนะคะเหลี่ยมสันคมด้านข้างเขาก็มาเดิมมือเปิด Smart Entry Keyless คิ้วกันสาดติดมาแล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะคะเป็นของเดิมกระจกพาร์ทเดิม ติดไล่ฝ้าไล่หมอกมาให้นะขออภัยติดแจ้งเตือนขโมยเนาะสำหรับบานข้างนะคะไล่ฝ้าไล่หมอกนี่ติดมาให้เหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะคะ ประตูกระจกที่ 5 นะคะ เหลี่ยมสันคมมาเดิมหมดเลยนี่ด้านใน เกียร์ manual ค่ะ 6 speed นะช่องวางแก้วน้ำคอนโซลเบาะก็เป็น ชุดแต่ง X Series นะคะพร้อมเดินด้ายมาเป็นสีแดงแบบนี้ เบาะตึงๆ แน่นๆ ไม่มีร่องรอยแตกขาดรายงาค่ะ ระบบขึ้นลงทางลาดชันมีมาให้นะคะเสถียรภาพการทรงตัว คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นชุดแต่ง X Series มาเนาะ piano black สีดำเดินด้ายมาสีแดงดำทั้งหมดเลยนะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาค่ะ สภาพนางฟ้าสภาพสวยการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม แผงประตูเขามาเป็นสีดำนะคะเดินด้ายสีแดง เส้นสายเหลี่ยมลายขอบบอดี้ตัวรถมาเดิมหมดเลยคันนี้สวยมากนะคะ หลังโครงหลังคาด้านบนคุมโทนมาเป็นสีดำน่าใช้งานค่ะพี่ๆตัวรถพร้อมใช้งานเลย รถบ้านมือเดียวนะคะ สภาพนางฟ้า หัวน็อตพี่ดูได้เลยซุ้มเสาบี ไม่มีร่องรอยเลยสักจุดค่ะพี่ๆการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้ตัวรถต้องบอกเลยว่าเขาเดิมหมดเลยนะคะซีลยางกระแทกสปอตเม็ดอาร์ทุกอย่างเดิมไม่มีร่องรอย แอร์หลังมีพร้อมจุดชาร์จ USB นะคะ นี่ตัวเบาะด้านหลังสภาพห้องยนต์นะคะ ห้องโดยสาร ภายในของรถยนต์นี่ ที่พักศอกพักแขนเดิมหมด สภาพกริบกริบชุดนะคะ ในส่วนของชุดยางอะไหล่แม่แรงเนาะชุดแบบว่ายกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของที่ service ตัวรถเนี่ยมาเดิมจาก ศูนย์เลยนะคะ D-Max สภาพสวยมากคันนี้รถใหม่ด้วยพี่ๆเลขไมล์น้อยราคาคุ้มนะ หนูมองว่าราคามันดีมากๆนะคะคันนี้ 679,000นะพี่ๆได้ X Series นะคะปี 2022 แต่ว่าเป็นเกียร์ manual นะคะล็อกเด็กทุกอย่างใช้งานได้ปกติ ตัวรถไม่มีร่องรอยนะคะ roll bar ติดตั้งมาแล้วเรียบร้อยจากศูนย์บริการค่ะ เส้นสายเหลี่ยมลายบริตัวรถแม็กยางนะคะ เดิมหมดแล้วก็ดัมเบรกด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเดิมนะคะ ชุดแต่งกันชนเดิมไม่มีร่องรอยนะ Isuzu D-Max นะคะ เส้นคาดตัวรถสวยสีขาวนี่สวยนะ คันนี้ได้เป็นกล้องถอยหลังเดิมโรงงานด้วยมือเปิดเขาเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวพาเช็คแม็กไลเนอร์แล้วก็หัวน็อตไฟท้ายค่ะพี่ๆให้ดูใหม่กริบขนาดไหนแม็กไลเนอร์ไม่มีร่องรอยค่ะ ไม่มีโดนงัดโดนแงะนะคะ ไม่มีแตกรั่วซึม ไม่มีร่องรอยกินเนื้อไม่ได้บรรทุกหนักมา หัวน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะให้พี่ดูเลยฝาท้ายตัวรถ หัวน็อตไม่มีขยับเลยสักจุดหัวน็อตไฟท้ายนะคะ เดิมๆกริบๆสวยๆ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมหมดเลยเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตมาดูมาลองขับมาลอง test drive ได้เลยพี่ๆรุ่นนี้เป็นรถแบรนด์หลักนะคะจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 12,000 กลางๆ พี่ๆที่มีรายได้นะคะตั้งแต่ 25,000 บาทขึ้นไปนะคะไม่มีประวัติแบ็คลิสบูโรนะพี่ซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้ค้ำไม่ต้องใช้กู้ร่วมใดทั้งสิ้น ยื่นจากคนเดียวแบบฟรีดาวน์ผ่อน84เทอมได้เลยนะคะ ได้รถสวยแบบนี้ไปใช้งานนะ คันนี้สวยจริง ตัวจริงยิ่งสวยพี่ๆมาลองขับมาลอง test drive มาดูรถตัวจริงกันได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะจำป้ายทะเบียนแคปหน้าจอและทักมาตามช่องทางด้านล่างนะคะ โทรเข้ามาได้ที่ 091-882-0616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อมาได้เลยนะคะเหลี่ยมสันคมหัวน็อตซุ้มเสาบีนะคะ มาเดิมๆสวยๆ หนูพยายามให้พี่ดูทุกฝั่งนะ พี่จะได้เห็นว่ารถนะคะ หัวน็อตมันเดิมและสภาพนางฟ้าแบบนี้นะคะ ของเรามีบริการตรวจรถให้อยู่แล้วนะคะ 274 จุดพร้อมใบเซอร์การันตีโครงสร้าง เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ว่ารถที่พี่ได้จากบริษัทเราไปไม่มีโดนย้อมแมวนะคะ หรือว่าย้อมมาขายแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมอ้างอิงได้นะคะ จากใบเซอร์การันตีของเรานะ มีการตรวจสภาพตัวรถก่อนตั้งขายนะคะ กระจกออโต้1บาน manual 3บานค่ะ เป็นเซ็นทรัลล็อกกระจกแล้วก็ปรับกระจกไฟฟ้ามองข้าง กระจกตรงนี้นะ4ประตูเนี่ยก็ปรับในส่วนของไฟฟ้าเหมือนกันนะคะเหลี่ยมสันคมบอดี้หัวน็อตเขามาเดิมหมดทุกจุดค่ะ ผิวพรรณเหลี่ยมสันบอดี้ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะไม่มีโดนแกะโดนเกลาเลยมา QC ทุกจุดเดิมโรงงานระบบ traction control ล็อกล้อกันล้อสะบัดกระลื่นถลายหรือว่าจะเป็นในส่วนของการปรับไฟหน้านะคะ อันนี้ก็มีมาให้เบาะตึงๆนะคะ เป็นเบาะแบบ bucket seat เนาะแล้วก็ตกแต่งมาเป็นลายของตัว X Series นะคะ สภาพสวยมากพี่ๆ คันนี้ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ 6 speed นะ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะคะอ่ะ โอเคนี่นะคะ สภาพสวยมากนะคะ พวงมาลัยเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นหนังเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีรอกมีร่อนนะคะ เดินด้ายมาเป็นสีแดงนะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้ในตัวพวงมาลัยนะคะ รับด้วยรับโทรแล้วก็สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ ปรับเซตม่านหน้าจอทุกอย่างได้นะคะ ไมล์ 46,706 กิโลเมตรค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตามการใช้งานค่ะพี่ๆ คันนี้สภาพนางฟ้าราคาน้องดีน้องๆป้ายแดงเลย ตัวนี้ก็เป็น Engine Start Stop นะคะ แอร์ก็เป็นแอร์แบบปรับนะคะ ในส่วนของแอร์ปรับได้นะคะ ปรับระดับความเย็นลมแอร์ได้หมดเลย จุดชาร์จ power outlet USB ช่องวางของมีมาให้นะคะ เกียร์ manual นะคะ เบรกมือธรรมดา กุญแจ Smart Entry Keyless แล้วก็ได้ในส่วนของช่องเก็บแก้วน้ำวางแก้วน้ำที่พักศอกพักแขนมีมาให้นะคะ ภาษีพรบดูแลให้หมดนะคะพี่ๆกระจกตัดแสงด้านบนเป็น manual นะคะ จอกลาง touch screen นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ USB ทุกอย่างได้หมดเลย วิทยุ FM AM CD DVD เล่นได้ปกติ แล้วก็คันนี้เข้าเกียร์ R จะกะระยะถอยจอดของตัวกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ คอนโซลสวย body ตัวรถเดิมค่ะ ไฟเก๋งติดทุกดวง มีช่องเก็บแว่นตามาให้นะคะ หลังคาด้านบนก็มีกระจกพร้อมนะคะ แล้วก็มีไฟสองหน้าให้ด้วยนะคะ ที่บังแดดของเขาเนี่ยนะคะ ครบเซตค่ะพี่ๆ เรื่องความสวยของตัวรถมั่นใจได้เลย บริษัทหนูเป็นที่หนึ่งนะคะในประเทศนะสำหรับนะคะเกรดรถนะคะคุณภาพรถเกรด A ไม่เป็นรองใครแน่นอน เพราะฉะนั้นพี่ๆมั่นใจได้เลยว่า ซื้อรถจากบริษัทเราไปคันไหนก็ตามนะคะ มีบริการหลังการขายให้ดูแลให้ทุกจุด แล้วก็รับประกันโครงสร้าง ถ้าตัวรถมีพลิกคว่ำชนหนักตีลังกา ตกน้ำกลับสีกอไม้ไฟไหม้น้ำท่วมนำรถมาคืนได้เลยนะคะพวกเรายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เราการันตีเรื่องรถให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรามีบริการตรวจรถให้พี่ๆได้ดูทุกจุด อยู่ต่างจังหวัดใกล้ไกลจังหวัดไหนก็ตาม อยากซื้อแต่ว่าไม่มีเวลามาดูรถที่วิดีโอคอลมาดูรถกับหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยววิ่งให้ไฟแนนซ์ส่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย และตรวจรถให้ดูอยู่ด้วยนะคะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูพาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์ค่ะ มาดูในส่วนของสภาพห้องเครื่องยนต์ค่ะ เป็นเครื่อง 1.9 นะคะ เป็นเครื่อง 1,900 ซีซีนะคะ DDI Blue Power ค่ะพี่ๆนี่แท่นเครื่องหัวน็อตแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลรั่วซึมนะคะประเก็นแท่นเครื่องฝาครอบเครื่องทำงานปกติพัดลมด้านหน้าตัวคานด้านหน้าฉลากคำเตือนทุกอย่างอยู่ครบไม่มีร่องรอย Marking L Marking R เดิมค่ะนี่ สีสันเหลี่ยมคมหัวน็อตใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยแผ่นเพจเลขเครื่องเลขหางตรงนะคะ สามารถมาดูรถตัวจริงมาเช็คมาตรวจสอบได้นะคะ แบตเตอรี่นะคะ เราดูแลเช็คให้หมดทุกอย่างคันนี้ก็ยังไม่หมด warranty ศูนย์ด้วยนะคะ สภาพสวยๆ สภาพน้องๆป้ายแดงแบบนี้ไม่ควรพลาดราคาก็ค่อนข้างที่จะดีค่ะพี่ๆปั๊ม ABS สภาพเดิมโรงงานโครงสร้างกระโหลกซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมด้านในเดิมหมดหัวน็อตไม่มีขยับไม่มีโดนงัดโดนแงะนะคะหัวน็อตฝากระโปรงมาเดิมเส้นสายเหลี่ยมลาย body ตัวรถเดิมหมดแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพเดิมโรงงาน 100%ฝากระโปรงซีลยางกระแทกอยู่ครบไม่มีร่องรอยชำรุดสูญหายค่ะพี่ๆหัวน็อตกริบๆเดิมๆเลยนะคะ การันตีให้เลยนะว่าโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแท่นเครื่องแห้งสนิทแบบนี้คานหน้าหัวน็อตนะคะกิ๊บล็อกกิ๊บน็อตทุกอย่างอยู่ครบนะกรองอากาศรอยต่อข้อกรองนะคะตัวคานทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ X Series คันนี้พี่ๆสามารถฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ 679,000 บาทได้รถปี 2022 เลขไมล์เพียงแค่ 46,000 กิโลไปใช้งานฟรีดาวน์ผ่อน 12,000 กลางๆเท่านั้นนะคะพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยมีวิ่งเซ็นทั่วประเทศส่งรถสไลด์ให้ได้ท่านใดอยากได้รถสวยสภาพนางฟ้าไปใช้งานติดต่อน้องอันอันได้เลยสำหรับวันนี้หนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ